แวววัน บทที่ 28 ฝันกลางวัน คุณเป็นคนน่ารักมากรู้ตัวหรือเปล่า พอเลิศบอกกับแวววันอย่างนี้ในวันหนึ่งเมื่อหล่อนทำงานอยู่ที่นั่น คุณเป็นคนเรียบๆแต่ดูเหมือนใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ หล่อนตีหน้าเก้อเก้อ วันนั้นพรสวรรค์ไม่มาทำงานพอเลิศชวนหล่อนไปรับประทานอาหารกลางวันกันเพียงสองคน ผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้อนุญาตให้ผมไปที่บ้านได้ไหม แวววันสะดุ้ง เห็นจะไม่ได้ ทำไมล่ะทำไมคุณรังเกียจผมมากถึงอย่างนั้นเทียวหรือ เปล่าค่ะเปล่าแต่ไปไม่ได้ที่บ้านเป็นสวนอยู่ไกลรถเข้าไม่ได้ ห่างถนนรถสัก2 กิโลเห็นจะได้แล้วก็พ่อ พ่อหัวโบราณมาก หล่อนโทษพ่อไปโน่น อย่าให้ฉันถูกดุเลย แวววันตีหน้าม้อยนึกไม่ถึงว่าเขาจะพูดตรงๆอย่างนี้ ผมไปคุยกับคุณที่มหาวิทยาลัยได้ไหมเป็นต้นว่าไปกินข้าวกลางวันด้วยคุณจะรังเกียจหรือเปล่า เขาพยายามต่อไป พอเลิศชอบผู้หญิงคนนี้เพราะหล่อนไม่ค่อยพูดเขาได้เป็นฝ่ายพูดและหล่อนเป็นผู้ฟังดีเจรจามากไปอย่างดาราวดีแสนจะน่ารำคาญ ฉลาดเกินไปรู้ทันเขาไปหมดแบบน้องสาวของเขาเขาก็ไม่ชอบเพราะไม่ได้แสดงความสามารถ ในด้านส่วนตัวแวววันชอบพอเลิศเหมือนกันเขามีเรื่องคุยสนุกสนุกและหาความรู้มาเล่าให้ฟังเสมอแต่หล่อนไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงว่าในวงการค้าไม่ฉลาดก็อยู่ไม่รอดคำว่าฉลาดนั้นเขาหมายถึงเล่ห์เหลี่ยมในการค้าเลี่ยงภาษีหลอกลวงคนซื้อหรือกลวิธีอื่นทั้งมวลที่ทำกันอยู่ในวงการ ถ้าค้ากันอย่างซื่อๆไม่มีวันที่เราจะทันคนอื่นเรียกได้ว่าไม่มีความสามารถ เขาเคยบอกหล่อนเช่นนั้นเมื่อหล่อนทำใจกล้าถามเขาว่าทำไมจึงต้องหลอกผู้ซื้อเสื้อเชิ้ตเย็บในเมืองไทยตีราคาเรียบร้อยติดป้ายว่ามาจากนอกทุ่มโฆษณาว่าลดราคาแต่ไม่ได้ลดสักนิดเดียว อาจจะบวกค่าใช้จ่ายเข้าไปในราคาสินค้าด้วยซ้ำไป การค้าก็อย่างนี้แหละต้องฉลาด เขาสรุปให้ฟัง การค้าระหว่างประเทศน่ะยิ่งกว่านี้หลายร้อยเท่ากุศโลบายอะไรๆก็ต้องเอามาใช้ให้หมดคุณต้องยอมรับว่ามันเป็นธรรมดาโลก ครอบครัวของแวววันเคร่งครัดในธรรมะบางข้อพ่อว่าการคดโกงใครไม่นำความเจริญมาสู่ผู้กระทำ เราจนแต่เราก็สบายใจนะลูก ท่านมหาในอดีตพูดเสมอเมื่อลูกๆบ่นให้เขาหูถึงความยากจน คนรวยใช่ว่าจะสบายใจไปเสียทุกคน เราจนแต่ไม่ได้จนอย่างคนงอมืองอตีนเราทำงานจนสุดความสามารถแล้วมีกินพอใช้พอประมาณถ้าเราจนเพราะพ่อบ้านกินเหล้าเมายาเล่นการพนันแม่บ้านเล่นไพ่เอาเงินไปใช้โดยเปล่าประโยชน์อย่างนั้นสิค่อยมาบ่นนี่พ่อกับแม่ก็ช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงลูกมาด้วยความสุจริตไอ้เรื่องคดโกงใครเขาจนรวยพ่อไม่เอาหรือจะโกงเล็กโกงน้อยก็ไม่เอามีบางคนขายหมากแกล้งนับเกินบอกจำนวนให้มากๆเอาไว้ที่แรกคนซื้อเขาไม่รู้ก็แล้วไปแต่ต่อไปเขาก็ไม่เชื่อใจจะซื้อก็ต้องลงมือนับเองแต่อย่างพ่อเท่าไรเท่านั้นเขาเชื่อถือไม่ต้องนับใหม่ให้ยุ่งยาก เราไม่เคยถึงกับอดอยากไม่ใช่หรือ คนเราจะเอาอะไรนักหนาถ้าทุกคนสุจริตช่วยตัวเองให้รอด พอใจในสิ่งที่ตัวมี จิตใจสบายไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนมีความสุขที่ได้นับเงินฝากธนาคารมากๆแต่ตัวอดอยากจะกินอะไรสักบาทสองบาทก็ดึงแล้วดึงอีกผลที่สุดก็ไม่สบายเป็นโรคขาดอาหาร รวยอย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไรหรือพ่อค้าที่รวยมากๆแต่เป็นโรคเส้นประสาทก็ไม่เห็นจะได้เรื่องอะไรอีกเหมือนกัน นานๆสักครั้งหรอกที่พ่อจะพูดยาวอย่างนั้นดูพ่อพอใจที่วัยวิทย์มีความสุขจากการวาดรูป ถ้าเองหาความสุขได้จากงานที่ทำข้าว่าเองเป็นคนที่มีโชคดีที่สุดแล้วขออย่างเดียวอย่าเสียคนถึงกับกลายเป็นไอ้พวกผมยาวโสโครกน้ำท่าไม่อาบก็แล้วกันวะ พ่อมักมองหน้าลูกสาวเมื่อเห็นทำหน้ายุ่งยุ่งและว่า อย่าคิดให้มันไกลนักเลยวะไอ้แววสีหน้าเองมันไม่เคยพอใจอะไรซะเลยเองจะหวังสูงแค่ไหนพ่อไม่ว่าแต่จะให้มันเร็วอย่างใจนึกน่ะมันเป็นไปไม่ได้เองอยากเรียนก็เรียนอย่าให้เกิดกิเลสอยากได้ตามเข้าไปเสียหมดให้มันค่อยเป็นค่อยไปเถอะวะ ความคิดของหล่อนกระเจิดกระเจิงพอเลิศมาเยือนที่มหาวิทยาลัยบ่อยครั้งแวววันมักดึงพรสวรรค์หรือระวิวันไปด้วยเสมอไม่ว่าเขาจะมาชวนไปรับประทานอาหารกลางวันหรือชวนไปที่ร้านเขาเคยเอาของฝากมาให้หล่อนเนื่องในวันเกิดแวววันรับไว้เพราะคิดแล้วว่าไม่เสียอะไรมันเป็นเพียงเข็มกลัดอันเล็กๆน่าเอ็นดูแม้จะราคาค่อนข้างสูงเพราะเป็นของต่างประเทศอย่างดีเยี่ยม น่าขันวันเกิดที่หล่อนไม่เคยนึกถึงมันมาเลยตลอดชีวิต พรสวรรค์ถามหล่อนว่าเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรเพื่อเล่นทายชะตาชีวิตแบบเส้นกราฟสนุกสนุก แวววันบอกไปตามตรงด้วยไม่นึกว่าหล่อนจะนำไปบอกพี่ชาย คนเราเกิดมาแล้วจะต้องนึกถึงวันคล้ายวันเกิดไปทำไมหนอ นอกจากเพื่อนับอายุ นับความชราที่จะเข้ามาเยือน นับเพื่อดูดวงตามโหราศาสตร์ เพื่อฉลองวันเกิดยินดีที่ได้เกิดมา และชีวิตนี้เป็นที่รักของเรานักหนาอย่างนั้นหรือ พ่อเคยศึกษาโหราศาสตร์มาเหมือนกันสมัยบวชพระ แต่พ่อเลิกนานนักหนาแล้ว ไม่เห็นมันจะมีประโยชน์อะไร เลยเลิก แรกๆก็หมกมุ่นอยู่พักหนึ่ง ตอนหลังรู้สึกว่าคนเราจะเชื่ออิทธิพลของดวงดาวนัก ไม่ได้ ต้องรู้จักแก้ไขเหตุการณ์ด้วยปัญญาและความสุจริตเป็นที่ตั้ง พ่อไม่เชื่อเลยงั้นหรือ ไม่ถึงกับอย่างนั้นหรอก พ่อเคยศึกษามาแล้ว รู้ว่ามันมีมูลความจริง มีวิชาคำนวณปนอยู่ไม่น้อย พอจะเชื่อถือได้ แต่ไม่อยากลุ่มหลง จึงไม่ไปนึกถึงมันซะเลย แม้แต่ไสยศาสตร์ก็อาจจะมีอะไรลึกลับ ให้คุณโทษที่เราไม่อาจพิสูจน์ได้ แต่เราอยู่กับความเป็นจริงจะดีกว่า ใครจะมาทำอะไรเรา เราไม่เคยทำอะไรให้ใครเขาเจ็บใจโกรธแค้น กรรมทุกอย่างเราเป็นคนก่อ เราก็ต้องแก้ต้องสานของเราเอง เข็มกลัดอันนั้นแวววันเก็บมันไว้อย่างดี ของขวัญวันเกิดชิ้นแรกที่เคยได้รับ น่าหัวเราะจริงๆ หล่อนได้มันมาในวันเกิดอายุครบ 20 ปีเสียด้วย วันที่หล่อนบรรลุนิติภาวะ แวววันเป็นผู้ใหญ่แล้วตามกฎหมาย แต่หล่อนยังไม่รู้อะไรอีกเยอะแยะ อย่างชายหนุ่มคนนี้ คนที่ทำประหนึ่งว่าชอบหล่อนฉันหนุ่มสาว เขาเคยชอบเพื่อนคนหนึ่งของหล่อน เมื่อไม่สมหวังดังใจจึงหันมาทางหล่อน ราวกับว่าหัวใจคนเปลี่ยนไปได้ทันควัน ราวกับเลือกเสื้อ พอใจตัวนี้แล้วบังเอิญมีคนอื่นจองไว้ก่อน เลยต้องหันมาคว้าตัวอื่นที่เห็นว่าพอดูได้แทน แต่คนไม่ใช่เสื้อหรือรองเท้า นึกมาถึงตรงนี้แวววันชักรู้สึกโกรธขึ้นมาทันที ไอ้แวว นั่นเองเป็นอะไร ทำปากหมุบหมิบหมุบหมิบ ตาลอย เดี๋ยวบึ้ง เดี๋ยวยิ้ม แล้วนั่นเรื่องอะไร เอ็งถึงฉีกมันแรงอย่างนั้น ดูสิ กาบหมากฉีกพอดีเสี้ยวอะไร มันขาดตรงกลาง หล่อนก้มลงมองกาบหมากในมือ ตายละ ฉีกไม่ระวังจนมันขาดตรงกลาง เสียไปเปล่าเพราะใจลอย นึกถึงผู้ชาย ผิวหน้าของหล่อนร้อนขึ้นทันที เออแน่ ว่าแค่นี้หน้าแดง ชอบกลจริงหนังคนนี้ ฝันกลางวันเรื่อยนะ หมู่นี้ วันหยุดอยู่บ้านทีไรนั่งตาลอยลอย แม่พูดต่อไป มันชักจะยังไงยังไงเสียแล้ว อีแวว เอ็งนี่จะริอ่านมีคู่รักกับเขาหรือไง ฮือแม่นี่ หล่อนท้วงเบาๆระวังนะเรียนหนังสือนะหายังไงยังไงก็ให้มันจบซะก่อนอีกปีเดียวเท่านั้น แม่พูดมากไปได้ถ้าไอ้แววมันจะมีแฟนจริงๆแม่จะว่าอะไรได้ พ่อน้องชายตัวดีเถียงแทนอายุตั้ง20แล้วคนอื่นแถวนี้นะหรือลูกเป็นขโยงแล้วล่ะ ชะ ริอ่านเถียงแทนข้าชักสงสัยเองก็คงริติดผู้หญิงละสิ แม่หันมาทำตาเขียวกับลูกชาย โธ่แม่ของมันแจ่มแจ้งอยู่แล้ว ฉันต้องยอมรับว่าเคยเดินตามสาวและฉันก็ชอบน้องไอ้พัดมัน วัยวิทย์พูดไปเรื่อยๆแม่จะด่าว่าพูดจาไม่เรียบร้อยสมวัยก็ช่างปะไร ของมันจริงนี่นาถามหน่อยเถอะหนุ่มอายุ18ถ้าไม่ขี้อายจนเหลือเกินแล้วจะมีใครบ้างไหมที่ไม่ริชอบสาวน้อยคนใดคนหนึ่งที่ท่านเห็นว่าถูกตาแต่ถูกใจหรือเปล่าไม่รับรอง หนังพุทธนะเหรอ แม่ทำตาเหลือก มันอายุเท่าไหร่กัน15ถึงหรือเปล่ามึงนี่เอาใหญ่แล้วนะไอ้วัย เสือกจะไปทำลูกเขาเสียเด็ก เปล่านะแม่ฉันเพียงแต่บอกว่าชอบพุทธมันน่ารักดีจับหางแกะสองข้างกระดอกกระแดกหน้าขาวๆกลมแป้นตามันสวยและแม่เขาเรียบร้อยสอนลูกสาวให้พูดเพราะๆแต่ละคำฟังแล้วหัวใจไอ้วัยจะวาย ไอ้ลูกไม่เจียมตัวยังทำมาหากินไม่ได้ริชอบผู้หญิงมิน่าชอบไปนอนบ้านเจ้าพัดมันนักที่แท้ไปชอบน้องสาวมันนี่เอง แม่โวยไปได้ไปนอนกับพัดก็ต้องไปนอนที่เรือนเล็กในสวนขึ้นไปนอนบนเรือนได้เมื่อไหร่ล่ะเจ้าพัดมันต้องนอนที่นั่นน้องมันเยอะแยะนอนบ้านเจ้าพัดสบายดีไม่มีใครมายุ่งหอบเอาของไปไว้เท่าไหร่ก็ได้ไม่มีใครขโมยวาดรูปกันได้ตามสะดวก เรื่องผลตัวไปได้เพราะน้องชายน่าขอบใจเสียจริงๆไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยหล่อนไม่เคยวอกแวกเมื่อทำงานไม่ว่าจะงานสวนหรืองานศึกษามองกาบหมากในมือแล้วก็ต้องถอนใจใหญ่ อยากจะฉีกมันทิ้งเสียให้หมดแต่มันเป็นงานที่หล่อนต้องรับผิดชอบอย่างหนึ่งเหมือนกันกาบหมากพวกนี้หล่อนและน้องชายเก็บรวบรวมไว้ตัดหางทิ้งไป เอากาบตากให้แห้งพักหลังหล่อนและน้องชายไม่ค่อยว่างก็จ้างเด็กๆให้ไปเที่ยวเก็บตามสวนที่ปลูกหมากแต่ต้องระวังว่าเจ้าของสวนนั้นไม่ได้ทำสวนพลูด้วยถ้าเขาทำสวนพลูต้องถือเป็นมารยาทที่จะไม่ไปเอากาบหมากที่หล่นอยู่ในสวนของเขามาเพราะเจ้าของสวนพลูเหล่านั้นต้องการใช้กาบหมากเหมือนกัน เมื่อมีเวลาว่างงานประจำที่จำเป็นแล้วทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันฉีกกาบหมาก ก่อนจะฉีกต้องเอากาบหมากที่แห้งแล้วนั้นมาแช่ให้นุ่มเสียก่อนสักคืนหนึ่งหรือกว่านั้นแล้วเอาขึ้นทิ้งไว้ให้น้ำแห้งพอหมาดหมาดฉีกเยื่อบางๆที่อยู่ด้านในกาบหมากไปแล้วตัดแบ่งตามยาวกว้างพอประมาณต่อจากนั้นฉีกออกเป็นแผ่นบางๆวิธีฉีกก็ใช้มีดเล็กเฉือนทางโคนกาบซึ่งตัดส่วนที่แข็งเกินไปทิ้งแล้วกาบหมากแผ่นยาวจะฉีกออกโดยง่ายเอามีดกรีดให้เป็นเส้นเล็กๆตามขนาดที่ต้องการมัดเป็นกำๆตากแดดให้แห้งแล้วเก็บไว้ใช้เป็นเชือกผูกเถาพลูให้ติดกับไม้ค้างเชือกกาบหมากไม่ผุเมื่อโดนแดดโดนฝนก่อนจะใช้ก็เอากำเชือกแห้งๆนั้นชุบน้ำให้เปียกทำเชือกใช้เองจากกาบหมากต้นกล้วยไม่ยอมให้พืชผลของตนเสียเปล่าไปเลยแม้แต่น้อย เมื่อไม่ต้องซื้อหามาใช้ ก็เท่ากับประหยัดเงินที่อาบเหงื่อต่างน้ำได้มาไว้จำนวนหนึ่งเสียงแม่กับน้องชายเงียบไปแม่เปิดวิทยุ สิ่งให้ความบันเทิงชิ้นเดียวในบ้านฟังนิยายหรือละครวิทยุเรื่องสนุก แวววันไม่สนใจฟังมาหลายปีแล้วเมื่อก่อนหล่อนหลงไหลมันไม่ใช่น้อยแต่เมื่อเนื้อเรื่องซ้ำซากมากขึ้นก็ชักเบื่อแม่ว่าถึงจะซ้ำบ้างก็จะไม่เหมือนกันเสียทีเดียวดีกว่านั่งเหงา บางทีวัยวิทย์แย่งมาเปิดฟังเพลงสากลสมัยใหม่แม้แวววันจะอายุมากกว่าวัยวิทย์เพียง2 ปีหล่อนก็แสนจะรำคาญเพลงวัยรุ่นพวกนี้บางเพลงฟังจนจบได้ยินเสียงกระเปิบกระเปิบซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแม่บ่นอุบว่าฟังแล้วปวดหูส่วนพ่อแย่งฟังรายการธรรมะเหลือแวววันคนเดียวไม่เคยยุ่งกับเจ้าวิทยุเครื่องนั้น อีแบบนี้ต้องเก็บเงินซื้อเครื่องเล็กๆสักเครื่อง วัยวิทย์บ่น รำคาญไอ้เสียงจะต้องกำจัดมันเต็มทีแล้วล่ะแม่มันจะมาแย่งคุณแอกไปจากเรา เราต้องหาทางกำจัดมัน เขาทำเสียงเล็กเสียงน้อยเลียนแบบนางอิจฉาในละคร แย่งกันแต่มรดกกับผู้ชาย ชีวิตจริงๆแบบนี้ก็มีเอ็งไม่รู้เรื่อง แม่เสียงดัง ถ้าไม่เอาเรื่องอย่างนี้มาเล่นแล้วจะให้เอาอะไรมาเล่นวะชีวิตอย่างพวกเราจะเอาไปแต่งนิยายทำไมให้เมื่อยมีอะไรตื่นเต้นสนุกสนานเช้าขึ้นมาก็ทำสวนเย็นลงนอนเอ็งว่าเรื่องอย่างนี้สนุกเหรอ เรื่องบู๊ยังจะเข้าท่าเสียมั่งนี่มีแต่เรื่องชิงรักหักสวาทเฮ้อ แววเอ็งฟังอยู่ได้ยังไงวะทุกเย็นทุกเย็น ข้าไม่ได้ฟัง แวววันตอบสั้นๆ อะไรวะไม่ได้ฟังก็แม่เขาเปิดออกลั่นแล้วเอ็งก็นั่งเฉาะหมากฉีกกาบหมากอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้ทุกวัน ไม่ใส่ใจฟังสักอย่างก็ไม่ได้ยินไปเองนึกเรื่องอื่นของข้าไปตามเรื่องมีเรื่องเยอะแยะจะนึกถึง เฮ้อ เก่งนี่ว่าไม่ฟังก็ไม่ได้ยินหูตึงหรือเปล่าวะ ไวยวิทย์ถามเมื่อไม่ได้รับคำตอบเขาก็พูดต่อ หรือว่าหลับฝันทั้งที่ทำงานอีแบบนี้ผิดปกติซะแล้วเขาเรียกว่าใจลอยฝันกลางวันฝันถึงใครกันว่าชักสงสัย เสือก เขาเรียกว่ามีสมาธิต่างหากไม่ต้องมาสงสัยไม่เข้าเรื่อง ว่าแล้วก็แกล้งสะบัดหน้าลุกขึ้นหนีไปคนจะคิดอะไรเสียหน่อยก็ยุ่งอยู่ได้ หล่อนเข้าไปหยิบรูปที่สะสมไว้มาดูหล่อนไม่เคยมีอัลบั้ม รูปที่มีอยู่ทั้งหมดอยู่ในซองสีน้ำตาลใหญ่นานทีหยิบมาดูแก้กลุ้ม รูปของหล่อนสมัยเด็ก จบประถมสี่ หน้าตาไม่ผิดจากปัจจุบันเท่าใดแต่แวววันไร้เดียงสาเห็นถนัดผมตัดสั้นข้างหน้าตัดเป็นผมม้าปรกเกือบถึงในตา รูปเมื่อจบมัธยมถ่ายมาติดใบรับรองถ้าไม่จำเป็นแวววันไม่เคยถ่ายรูป แม่ถืออ้างว่าถ่ายแล้วอายุสั้นแวววันว่ามันเปลืองเงินมากกว่าถ้าอายุสั้นพวกดาราที่ถ่ายรูปวันละหลายๆครั้งไม่ตายกันหมดแล้วหรือและตัวแวววันเองใน3 ปีที่ผ่านมานี้อายุสั้นไปอีกกี่ปีแล้วก็ไม่ทราบได้ รูปสมัยจบโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารูปเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆพ้นจากระยะนี้แล้วแวววันมีรูปนับร้อยใบเสียเงินค่ารูปไปไม่น้อยมีหลายสิบใบเหมือนกันที่นิสิตหนุ่มๆเอามาให้เพราะเขาถ่ายรูปหล่อนเมื่อเดินพาเหรดเอาไว้แล้วอัดมาให้เจ้าตัวเปล่าๆไม่คิดค่าฟิล์มค่ารูปอะไร รูปในงานวันลอยกระทงวันกีฬากลางแจ้งวันฟุตบอลประเพณีและงานอื่นๆอีกสารพัด รูปล่าสุดคือรูปเมื่อไปเดินแบบให้คุณถวิลหวังเทียบกับรูปที่ไม่ได้แต่งตัวแล้วราวกับคนละคนทรงผมและเครื่องสำอางทำให้หน้าแปลกไป มีรูปสุปราณีถ่ายหมู่รวมกับแวววันและเพื่อนคนอื่นๆด้วยใบหนึ่งเธอผู้นั้นยิ้มหวานดวงหน้าเด่นกว่าทุกคนเขาสวยอย่างนี้ใครๆถึงหลงมีคนผิดหวังจากเขาหันมาหาหล่อนหนึ่งคนยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บใจเขารบเร้าจะขอมาเยือนหล่อนที่บ้าน บ้านหลังคามุงจากถนนดินเฉอะแฉะที่ต้องถอดรองเท้าลุยโคลนในหน้าฝนอย่างนี้นะหรือ บ้านที่อยู่ห่างถนนรถหลายกิโลเมตรไม่มีน้ำประปาไฟฟ้ากลิ่นปุ๋ยคอกและปลาเน่าที่ใช้รดต้นไม้บ้านนี้นะหรือ ที่พอเลิศจะมาเยี่ยมหล่อนในวันหยุด แวววันรับกับตัวเองว่าหล่อนอายความจนเป็นของน่าอายหรือ ใจหนึ่งบอกว่าเปล่าหล่อนเลือกเกิดไม่ได้ไม่มีใครอยากจนถ้าเสวนาคบค้ากันอยู่ในหมู่แวววันไม่คิดอะไรแต่พอเลิศมาจากสังคมอื่น เราอยู่คนละสังคม มองไปรอบๆตัวสิหล่อนบอกตัวเองมีอะไรบ้างช่างผิดกับเมื่อหล่อนเฉิดฉายอยู่ในห้องหรูหราในโรงแรมทันสมัยที่สุดในประเทศไทย แต่งกายด้วยเสื้อผ้าอย่างดีผู้คนยิ้มแย้มมีความสุขของใช้ทุกอย่างในงานหรูจนแตะไม่ลงแล้วในบ้านหลังนี้ชามเคลือบกะละมังจานกระเบื้องของแถมมาจากผงซักฟอกช้อนส้อมแก้วน้ำโถแก้วและของใช้อีกหลายอย่าง ล้วนกำกับมากับผงซักฟอกหรือยาสีฟัน ช้อนสังกะสีราคาถูกๆที่แม่ซื้อมาใช้ม้านั่งที่พ่อต่อเองจากเศษไม้เสื้อผ้าเก่าๆมีอยู่ไม่กี่ชุด มันต่างกันราวกับอยู่คนละโลกทีเดียวแต่มันก็อยู่ในโลกของแวววันพร้อมกันในวันเดียวกัน การเดินวางท่าหน้าเชิดกับการเดินรถปุ๋ยในสวนมันต่างกันมากมายนักทำไมมันถึงมารวมอยู่ด้วยกันและใกล้กันเพียงนี้หวนรำลึกถึงห้องนอนหรูหราในโรงแรมแห่งนั้นหล่อนมีโอกาสได้เห็นเพราะเขาพาไปชมโอกาสที่ไปเดินแบบ พนักงานโรงแรมคนนั้นนอบน้อมกับหล่อนดีแต่ไม่เท่ากับที่นอบน้อมกับชาวต่างประเทศหล่อนคงนึกว่าแวววันมาจากครอบครัวชั้นสูงฐานะดีเช่นเดียวกับพรสวรรค์ถ้าหล่อนรู้ว่าสภาพของแวววันที่แท้จริงเป็นอย่างไรหล่อนจะทำท่าอย่างไร คนอย่างดาราวดีจะมีปัญหาให้คิดบ้างไหมหนอพวกนางงามเหล่านั้นจำนวนมากมาจากบ้านนอกสภาพคงไม่ต่างกับแวววันเท่าใด พวกเธอจะคิดเปรียบเทียบสิ่งใหม่กับสิ่งเก่าในชีวิตที่ประสบมาหรือไม่ คงจะไม่เพราะหล่อนไม่มีเวลาชีวิตวุ่นวายกับกิจกรรมที่รุมล้อมเข้ามาพร้อมกับความระเริงหล่อนจะต้องลืมสภาพเก่าๆนึกหน้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนบ้านเก่าๆไม่ออกมันห่างไกลกันเหลือเกินแต่แวววันลืมไม่ได้และไม่มีโอกาสจะลืม ในเมื่อมันห่างกันด้วยช่วงเวลาไม่ถึงวันขาข้างหนึ่งของหล่อนจะต้องเหยียบอยู่ในโลกเก่า แต่อีกข้างหนึ่งก้าวออกไปเหยียบโลกอีกใบซึ่งช่องว่างแตกต่างกันระหว่างโลกสองใบนี้มันกว้างนัก กว้างจนแทบจะเหยียบไว้พร้อมกันไม่ได้ขาของหล่อนอาจจะฉีกขาดออกจากกันในวันหนึ่งวันใด และขณะนี้หล่อนรู้สึกเจ็บปวดในการต้องยืนอยู่เช่นนั้นเหลือเกิน